มิสเตอร์ DIY จัดกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่อย่างยิ่งใหญ่ที่มิสเตอร์ DIY สาขาที่ หกร้อยสี่สิบสี่ สาขาท้ายสำเภา นครศรีธรรมราช มาพร้อมกับสินค้าครบเครื่อง เรื่องของใช้ภายในบ้านแจกกันอย่างจุใจ สามวัน ตั้งแต่วันศุกร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาทิตย์ที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้นแจกจริงไม่ต้องลุ้นเพียงซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท รับฟรีร่ม limited edition หรือกระบอกน้ำ สองพัน มิลลิลิตร จากมิสเตอร์ DIY จัดเต็มกับกิจกรรมสุดพิเศษในงานฉลองเปิดสาขาใหม่ พบกันในวันศุกร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันอาทิตย์ที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้น ร้านมิสเตอร์ DIY มีสินค้ามากมายกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายการ ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือช่าง เครื่องใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน อุปกรณ์เสริมในรถยนต์ อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน และอื่นๆอีกมากมาย แน่นอนว่าช็อปได้ทุกวัน ครบเพื่อทุกคนที่มิสเตอร์ DIY มากกว่า หกร้อย สาขา ทุกทิศทั่วไทยใกล้บ้านคุณ